สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงยีนสกินนี่ผู้หญิงนะคะ
ค่ะ
เป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัท BUC ราคา 6,500 บาทนะคะจำนวนชิ้น 195 ถึง 100 ตัว ตกต้นทุนต่อตัวประมาณการคร่าวๆนะคะลูกค้าจ๋า65 บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
พูดถึงเรื่องสกินนี่นิดนึงค่ะนางค่ะ
ค่ะ ยังไงคะ
ส่วนมากที่เราเจอส่วนมากจะเป็นขาแบบว่าขาที่เรานิยม
ค่ะ
เป็นขาแบบว่าขาเดฟกระบอกก็จะเป็นกระบอกเล็กนะลูกค้าขาเป็นขาแฟชั่นก็ว่าได้นะคะ
ค่ะเดฟ อ่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หรือจะเป็นแบบทรงที่แบบเข้ารูปตามสรีระเราแหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงยีนที่ยืดนะคะ ลูกค้าจ๋าจะยืดมากยืดน้อยก็แบบว่าตามตัวเรานะคะ
ค่ะ ค่ะเอาง่ายๆลูกค้าจ๋าขาตะเกียบ
ค่ะ
พูดภาษาวัยรุ่นเขาบอกว่าขาตะเกียบจ้าขาเดรฟค่ะลูกค้าจ๋าขาเดฟยิ่งเป็นเนื้อผ้าสกินนี่ลูกค้าจ๋าใส่ง่ายนะใส่แล้วคืออะไรนะเข้ารูปสรีระเหมือนที่นางแจ้ง
ค่ะ ค่ะ
นะคะลูกค้าขาสามารถวัยลงวัยรุ่นวัยทำงานวัยกลางคนสามารถใส่ได้
ได้ค่ะ
แล้วแต่อยากใส่ค่ะลูกค้าจ๋าแล้วแต่อยากใส่แต่ว่ากลุ่มพ่อค้าแม่ค้านี่ต้องมีนะ
ค่ะ ใช
ต้องมี่ติดร้านลูกค้าจ๋าของมันต้องมีติดร้านนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงยีนสกินนี่ค่ะ ลูกค้าจ๋าใส่สบายนะคะ คือมันไม่อึดอัดอะค่ะลูกค้าจ๋าเวลาแบบเราจะนั่งเราจะลุกเราจะเดินอะไรอย่างเงี้ยคือมันกระชับได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ มันสบายมันยืดหยุ่นนะคะลูกค้าค่ะเอาง่ายๆบางตัวนี้สามารถแบบว่าเล่นโยคะได้
ใช่ค่ะ โอ
เพราะว่าสกินนี่ลูกค้าจ๋ามันเป็นแฟชั่นลูกค้าจ๋าไม่มีวันอะไรนะไม่มีวันตกเทรนด์
้ ค่ะ ค่ะ
ขายได้ทั้งปีขายได้ตลอดเลยก็ว่าได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะช่วงสายวันนี้ลูกค้าจ๋าวันหยุดของใครหลาย ๆ ท่านลูกค้าจ๋าลูกค้าบางท่านอาจจะหยุดเสาร์อาทิตย์ หาอาชีพเสริมหารายได้เสริมค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋านึกถึงบัคเสื้อผ้ามือสองนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋า ปาดง่ามเหมีย
หรือว่าสโลแกนของเราคิดจะขายผ้ามือสอง
ยังไงคะ ค่ะ
อย่าลืมคิดถึงบริษัท BUC จ้า
โอ
ลูกค้าจ๋า
้
Uniqlo เราว่าแจ๋ว
ค่ะ
เอ็กวินบ้างเอ็กวินจ้าเอ็กวินป้ายห้อยกับลูกค้าจ๋าเอ็กวินป้ายห้อยกับลูกค้าจ๋าบางตัวต้องแจ้งลูกค้านะไม่ต้องซักไม่ต้องรีดตัวเล็กกลมๆค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุน65
ค่ะ ค่ะ
บาทบางตัวขายได้ประมาณหลัก200บางตัวหลักร้อยแล้วแต่ตลาดแล้วแต่พื้นที่ต้นทุน65 บาทลูกค้าขาย80ก็ได้
ได้ค่ะ
แล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋ามือสองคัดเกรด A ของบัคเรานะคะ
ค่ะ
มีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง 5-15% นะคะ ขาดเปื้อนดำมีเจอ ซิปแตกกระดุมแตกอาจมีเจอนะคะ
ใช่ ค่ะ GU จ้า
ป๊าดแบรนด์ยี่ห้อไหม
แบรนด์เยอะจริงค่ะนางค่ะแบรนด์เยอะมาก
ค่ะ
อย่ารอช้ากี่ท่านแล้วคะ
8ค่ะ
นะคะพูดถึงเรื่องแฟนตัวยงนิดนึงค่ะ
ค่ะ ลูกค้าจ๋า8ท่านตอนนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นแฟนตัวยงกันแล้วหรือยังลูกค้าจ๋าแฟนตัวยงเรามีนัดกันวันที่31นี้นะคะลูกค้าจ๋าใครที่ยังไม่ได้เป็นแฟนตัวยงนะคะกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เข้ามาบ่อยๆนะคะลูกค้าจ๋าให้ได้เป็นแฟนตัวยงเด้อเพราะว่าแฟนตัวยงของบัคเรา
ค่ะ
บริษัทบัคเรานะคะจะแจกสินค้าค่ะลูกค้าจ๋าให้สำหรับลูกค้าที่เป็นแฟนตัวยงนะคะ
ค่ะ จ้า กติกาง่ายนิดเดียวค่ะลูกค้าจ๋ากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามารัวๆให้เป็นแฟนตัวยงเร็วๆนะลูกค้าค่ะเพื่อจะได้รับของแจกนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะใช่แล้วค่ะ
พูดถึงเรื่องกางเกงของเราดีกว่าหมวดนี้เป็นสกินนี่ใส่ง่ายใส่สบายพ่อค้าแม่ค้าต้องมีติดร้าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแจ้งไว้เลยนะหมวดนี้คือคุ้มเราแจ้งแบบว่าคุ้มคุ้มคุ้มจริงๆ
ค่ะ
ยิ่งซื้อเยอะเรามีราคาที่ลดเยอะค่ะลูกค้าจ๋าซื้อ4กระสอบได้ส่วนลด
ค่ะ
1,000 บาทด้วย
ใช่ค่ะ
ได้เป็นสมาชิกบัคด้วย
ค่ะ
เอามีแต่ได้ก็ได้แท้แจกเราก็มา
เมียนค่ะ ค่ะ
20,000 ละ 1,000 เราก็มี
มีค่ะ
ซื้อเยอะลดเยอะเราก็มานะค่ะ
เยอะ ใช ค่ะลูกค้าจ๋าและที่สำคัญค่ะพี่แอลค่ะเดือนนี้โปรโมชั่นสำหรับสมาชิกบัคค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านใดนะคะที่เป็นสมาชิกบัคแล้วเดือนนี้เรามีโปรโมชั่นลดราคาพิเศษอย่าลืมใช้สิทธิ์กันเลยทีเดียวลูกค้าจ๋าเป็นสมาชิกแล้วเป็นแล้วเป็นเลยนะไม่มีวันหมดอายุนะคะลูกค้าจ๋าเป็นตลอดชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ GU จ้า GU มีมา
ยูนิโค
Uniqlo มีมา X Win มีมา
มีมา ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแบบว่าบางครั้งนะเข้ามาดูกล่องของก่อนโอ้คือก็เป็นบอกมีเมีย
เข้ามาดูของก่อน
เข้ามาดูของก่อนก็ได้บริษัทบัคค่ะนะคะ
ค่ะ เปิดทุกวันค่ะ9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะลูกค้าจ๋าพักเที่ยง1ชั่วโมงไม่มีวันหยุดเด้อจันทร์ถึงอาทิตย์อาทิตย์ถึงจันทร์วันนักขัตฤกษ์ก็เปิดทำการตลอดจ้า
ค่ะ ใช่ค่ะเอาง่ายๆบริษัทบัคของเราเปิดทุกวัน
ค่ะ
ไม่มีวันหยุดนะคะลูกค้าจ๋าไม่มีวันหยุดนะคะพี่ว่าสวยทุกตัว
อุ้ยตัวนี้สวย สวยตัวนี้เป็นแบบแฟชั่น
แต่ว่าแบรนด์หลายๆ GU ก็มี
อ่ะ
Uniqlo ก็มีป้าสีค่ะลูกค้าจ๋าคือสวยอ่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ยิ่งเป็นเนื้อยีนลดต้นทุนแบบว่าพ่อค้าแม่ค้าที่เอาไปซักเอาไปรีดด้วยนะคะอย่ารอช้า
ค่ะ
F ได้เลยชอบกระสอบนี้ F ได้ค่ะลูกค้าจ๋าหรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ไปลุ้นเองก็ได้สินค้าของเรามีพร้อมจะส่งนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าราคา 6,500 บาทนะคะลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ65 บาทจ้า
ใช่ ค่ะเกรด A จ้านางเกรด
ค่ะ
A นะลูกค้าคะ
อ่ะ
อาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดอาจเจอบ้าง
ค่ะ
5-15% ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่ารอช้า
แต่สวยอ่ะ
ลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าลูกค้าจ๋าอย่ารอช้า
ค่ะ
F ได้เลยนะมันแบบว่ามันใหม่มันขายดีอะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
Forever 21 ค่ะ
ป๊าดแบรนด์ยี่ห้อไหม
แบรนด์หลายๆค่ะ
อ่ะใครชอบ Uniqlo นะคะลูกค้าจ๋าก็กระสอบนี้ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
เป็น กางเกงยีนสกินนี่นะคะ ลูกค้าจ๋าบางตัวอาจเป็นยีนสีดำ
ค่ะ
นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นแบบว่าสีเข้มสีซีดสีสนิมสียีนฟอกสีดำมีคละมาหมดเลย
GU ค่ะ
แต่ยังคงเป็นเนื้อผ้ายีนสกินนี่นะค่ะ
ใช ค่ะแต่ว่าพี่ว่า GU เยอะมาก
ค่ะ
GU กับ Uniqlo ลูกค้าจ๋าคือ GU นี่มาสู่ซีเลยกับ Uniqlo ตอนนี้ไม่มั่นใจว่าอันไหนจะชนะนะลูกค้าค่ะพูดถึงเรื่องแบรนด์
หนูว่า ตอนนี้อ่ะ GU สูสีมาใช่ไหม Uniqlo ตอนนี้นำไปแล้ว1แต้ม
ใช่ค่ะ โอ้
โอ้ยเนาะ
ย เหนื่อยเนาะเหนื่อยเนาะเหนื่อยนะคะเนาะ
ลูกค้าจ๋าพูดคุยกันเข้ามาได้สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ สนใจหมวดไหนสามารถสอบถามเข้ามาได้เลย สนใจกระสอบนี้ CF ได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋า 6,500 บาทเท่านั้นจ้า
ใช่ค่ะ 6,500 บาทมี Uniqlo ค่ะ
ค่ะ
6,500 บาทมี GU ค่ะ
ค่ะ
6,500 บาทมี Xwin ค่ะ
ค่ะ
6,500 บาทมีโอนาวีจ้า
ค่ะป๊าดสุดคุ้มมาก
ป้า ลูกค้าจ๋าอุ้ยทำไมแบบโอ้โหนะคะ
ค่ะ
คือเรื่องไซส์บ้านเราเดี๋ยวถ้าพูดเรื่องไซส์เดี๋ยวลูกค้าจะถามว่าช่วงเอ
ค่ะ
วประมาณเท่าไหร่ลูกค้าจ๋าเราขออนุญาตภาพรวมๆนะ
อ่ะ ค่ะ
ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L S S S ประมาณเท่าไหร่ S ประมาณเท่าไหร่
S อ่ะ
แล้วแต่ว่าอะไรนะแบรนด์ของแต่ละแบรนด์นะลูกค้าค่ะอั่นนี้เราต้องขออภัยเรื่องไซส์นะคะลูกค้าจ๋าเพราะเป็นมือสองเนาะ
ใช ค่ะ ค่ะ
มันต้องเอาตลับเมตรไปวัดเลยทีเดียวนะลูกค้า
สายวัดสายวัด
เอาสายวัดเอาสายวัด
ตลับเมตรสายวัด
ตลับเมตรไปวัด
สายวัดค่ะ
สายวัดนะคะ
เอาไปต่อค่ะ ลูกค้าจ๋าไปต่อนะคะสำหรับกางเกงยีนสกินนี่
ค่ะ
ขายง่ายค่ะ ลูกค้าจ๋าไลฟ์สดขายช่วงนี้นะคะ เป็นแบบว่ายุค 4G นะคะลูกค้าจ๋าหรือตลาดออนไลน์
ใช่ ค่ะ
ไม่อยากออกจากบ้านค่ะ ลูกค้าจ๋าแดดร้อนฝนตกกลัวโควิดเนี่ย
ค่ะ เออเอาอีก
ลูกค้าจ๋าไลฟ์สดขายได้เลย
ค่ะ ได้ค่ะ
ไลฟ์สดขายได้ลูกค้าจ๋าหรือว่าจะโพสต์ขายหน้า Facebook ได้หน้า Instagram ได้
ได้ ได้
หลากหลายช่องทางมากนะคะ
ใช่ ค่ะยิ่งซื้อกับทางบริษัทบัคลูกค้าจ๋าซื้อเยอะเรามีราคาที่ลดเยอะนะแจ้งไว้เลยนะลูกค้าค่ะชอบหมวดไหนสามารถพูดคุยกันได้
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
หรือว่า อยากได้สินค้าเพิ่มเติม
ค่ะ
ที่ต้องการสินค้าหมวดนี้เพิ่มเติมสามารถแจ้งเข้ามาได้
ได
นะคะลูกค้าค่ะถ้าเป็นไปได้เราจะพยายามนำเข้าให้นะค่ะ
้ค่ะ ใช ค่ะลูกค้าจ๋าป้าดอ่ะอันนี้ก็กางเกงยีนแบบว่าใส่ง่ายอ่ะ
สวยอ่ะ
ลูกค้าจ๋าได้ทุกไซส์ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะคือมันเป็นคล้ายๆกับ free size ก็ว่าได้
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องไซส์ก็ถ้าเป็นจุดหลักๆก็จะเน้นประมาณไซส์ M ก่อนนะคะ
ค่ะ
โอเคนะคะลูกค้าจ๋าทวนรายการนะคะหมวดนี้เป็นกางเกงยีนสกินนี่ผู้หญิงนะคะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 6,500 บาทค่ะจำนวนชิ้น 95-100 ตัวตกต้นทุนต่อตัวประมาณการคร่าวๆ65 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบักได้เลย ช่องทางในการติดต่อนะคะ มี LINE Facebook หน้าเว็บไซต์ โทรสอบถาม หรือว่าจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ